กางเกงสีดำใส่สบายๆในชีวิตประจำวันมาแนะนำในวันนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะก็ต้องมีแหละที่อยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆอ่ะไม่อยากจะใส่ที่มันแบบเป็นทางการจนเกินไปนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่ค้าก็เลยมีกางเกงมาแนะนำสามแบบสามสไตล์คุณคุณผ้าที่เอามาแนะนำในในรอบนี้นะคะ เป็นผ้าไอวี่เพราะว่าเคยลงไปแล้วหลายคนก็จะถามว่าเอ๊ะเป็นผ้าอะไรแนะนำผ้าก่อน ผ้าตัวนี้คือผ้าไอวี่คุณสมบัติก็คือยับยากรีดง่าย แล้ววิธีการรีดของเขานะคะ ก็คือแม่ค้าต้องแนะนำเลยว่าให้ใช้เตารีดไอ้น้ำอะค่ะมารีดนะคะ จะดีกว่าถ้าเตารีดธรรมดาเนี่ยไม่ดีนะคะ ไม่แนะนำเป็นเตารีดไอ้น้ำแต่จริงๆก็คือมันแทบไม่ต้องรีดเลยคุณมันยับยากนะคะ แบบเรามีแบบอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากแบบในหุ่นตัวนี้นะคะเป็นขายาวขาตรงแบบนี้มีซิปให้มีที่เกี่ยวเข็มขัดนะคะ เป็นซิปด้านหลังก็จะเป็นเอวยืดๆแบบนี้เลยคุณนี่เห็นไหมคะ อันนี้แบบแรกแล้วก็มีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะคะ ความยาวของขารุ่นนี้นะคะ ยาวอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วก็ถือว่ายาวพอสมควรสำหรับคนที่ไม่สูงแบบแม่ค้าแต่ว่าถ้าใครตัวสูงๆเนี่ยก็คือสามารถใส่ได้เลย อย่างแม่ค้าอาจจะเอาขาขึ้นเอาเย็บขึ้น หรือถ้าไม่เย็บขึ้นเราใส่ส้นสูงนี่ก็คือใส่สวยเลยแล้วทำให้ขายาวด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นทางการได้เลยนะคะ ตัวต่อมาก็คือตัวนี้ ตัวที่ถือในมือคือเป็นจีบทวิตด้านหน้า ตัวนี้ใส่แล้วก็น่ารักคุณดูดูเรียบร้อยดูน่ารักนะคะ แล้วอาจจะใส่เป็นลักษณะแบบทางการก็ได้ใส่เป็นคล้ายๆแทนกระโปรงได้เลยนี่น่ารักมากๆด้านหลังก็เป็นเอวยืดให้แบบนี้เลย มีกระเป๋าให้เหมือนกันเป็นซิปเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่แม่ค้าใส่ตัวนี้มาใหม่เลยคุณ ตัวนี้นะคะจะเป็นขาบานไม่มีทวิตบางคนไม่ชอบทวิตใส่แล้วไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เป็นขาบานแบบนี้คือมันใส่สบายมากๆนี่เป็นเอวยืดด้านหลังเหมือนกันมีซิปมีกระเป๋าสองข้างให้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนความยาวของสองรุ่นนี้นะคะสองรุ่นนี้ก็คือยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วเป็นความยาวแบบสี่ส่วนหรือว่าสามส่วนสำหรับบางคน คือโอเคมากสำหรับที่ใครจะใส่ในชีวิตประจำวันใส่ไปเดินห้างเดินเที่ยวใส่อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หลายคนถามหาสีดำคือสามารถเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย เพราะว่าสีดำมันเข้ากับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลยนะคะ แล้วใส่แล้วมันไม่อ้วนด้วยคุณมันเป็นสีดำอ่ะ มาเรื่องของราคารุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบถ้าใครเก็บปลายทางห้าร้อยแปดสิบนะคะ หรือจะเอาสองตัวพันดีคะ เอาเป็นว่าบอสใหญ่นะคะ บอกว่าสองตัวพันหนึ่งได้เลยโอโอเคค่ะคุณสองตัว หนึ่งพัน นะคะ แต่ถ้าตัวเดียวก็ ห้าร้อยห้าสิบเก็บไปทางห้าร้อยแปดสิบ สองตัว หนึ่งพัน บาท โอ้คุ้มมากนะคะ เพราะว่ามีสามแบบนะคะ โอเคถ้าใครชอบแบบไหน ก็ทักมาได้เลยนะคะ จริงๆมันเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงนี้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าเอออยากจะหาสีดำใส่นะคะ โอเคทักมาได้เลยนะคะ ไปดูแบบก่อนก็ได้ โอเคไปแล้วนะคะ